PopUp channel สวัสดีค่ะ PopUp Channel คลิปนี้จะมาสปอยนิยายวายที่มีชื่อเรื่องว่าเขาชื่ออันวา ผู้แต่ง Cinzano ห้าศูนย์ห้า สำหรับนิยายทุกเรื่องที่ทางเราได้ทำการสปอย เราจะไม่ได้สปอยจนจบเรื่องนะคะ ย้ำว่าไม่ได้สปอยจนจบเรื่อง ถ้าเข้าใจตรงกันแล้วก็ไปรับฟังสปอยกันได้เลยจ้า บลู เด็กหนุ่มที่ตอนนี้รู้สึก fail กับชีวิตมาก เขาโดนแฟนนอกใจ มีปากเสียงกับพ่อถึงขั้นลงไม้ลงมือ ทำให้เขาอยากจะหนีไปอยู่ที่ไหนไกลๆสักที่ เขาที่ไปโอดครวญกับแม่ว่าอยากจะไปอยู่ที่อื่น จนเธอเสนอให้เขาไปเรียนภาษาที่อเมริกาช่วงซัมเมอร์ หลังจากสอบเสร็จเขาก็บินตรงมาที่นิวยอร์กทันที พอมาถึงบ้านเลขที่ สองหนึ่งห้า มันดูดีกว่าในรูปมาก และคนแรกที่เขาได้พบก็คือแจสเปอร์ พอยิ่งเข้ามาข้างใน การตกแต่งมันดูดี ไม่เหมือนกับห้องเช่าในแบบที่เขาคิดเอาไว้ มีครัว ส่วนกลาง ที่ตกแต่งอย่างลงตัว มันเหมือนบ้านที่เพื่อนมาแชร์อยู่ด้วยกัน แจสเปอร์อธิบายเกี่ยวกับห้องพักแล้วก็กฎนิดหน่อย รวมถึงชื่อ roommate กับห้องของแต่ละคน พอมาถึงห้องของเขา แจสเปอร์บอกว่าเดิมทีเป็นห้องของคนที่ชื่อจอร์แดน ที่ตอนนี้ไม่อยู่ในช่วงที่เขามาพักพอดี ก็เลยปล่อยให้เช่าชั่วคราว บลูที่หิวน้ำ พอออกมาก็เห็นแผ่นหลังของผู้ชายที่เดินเข้าห้องไปจำได้ว่าเป็นห้องของคนที่ชื่ออันวาที่เรียนแฟชั่น ทำให้เขาเริ่มคิดว่าเพื่อนๆแต่ละคนที่พักที่นี่จะเป็นคนแบบไหน บลูตื่นขึ้นมาในช่วงสายของอีกวัน ในหัวของเขายังมีเรื่องของพ่อ คนที่เขาไม่อยากนึกถึง และพี่พีม แฟนที่นอกใจเขา คนที่ทำให้เขาอยากหนีมาอยู่ที่นี่มากที่สุด ขนาดเขาหายมาเป็นวันๆ ก็ยังไม่มีการติดต่อมาจากอีกคน บลูหลังจากออกมาจากห้องน้ำ ก็พบกับใครบางคนอยู่ในห้องของเขา คนที่ดูเหมือนนายแบบที่หลุดออกมาจากปกนิตยสาร เขาวางพาสปอร์ตของบลูลง พร้อมกับสีหน้าแปลกใจเล็กน้อยที่เห็นบลู เขาบอกขอโทษเพราะคิดว่าเป็นแจสเปอร์เพื่อนของเขาได้กลับมาที่ห้องแล้ว บลูแปลกใจที่อีกฝ่ายชวนคุยเป็นภาษาไทย เขาแนะนำตัวว่าชื่ออันวา พวกเขาพูดคุยกันนิดหน่อย ก่อนที่อีกฝ่ายจะกล่าวขอโทษอีกครั้งและออกไป แต่ที่บลูไม่เข้าใจก็คือทำไมเขาต้องใจเต้นแรงและรู้สึกประหม่าหลังจากที่บลูได้กลับมาจากการซื้อของใช้ส่วนตัวนิดหน่อย ก็ได้เจอกับเฮเซลและออเดย์ โดยที่แจสเปอร์เป็นคนแนะนำ แต่ออเดย์ไม่ได้พักอยู่ที่นี่ เธอแค่แวะมาหาเพื่อนเท่านั้น บลูที่แนะนำตัวว่าชื่ออะไรมาจากที่ไหน พวกเราพูดคุยกันสักพัก บลูที่เข้าสังคมไม่เก่งก็มีอาการเกรงนิดหน่อย แต่พวกเขาดูเป็นมิตรและเข้ากับคนได้ง่าย การได้มาอยู่ในสภาพแวดล้อมใหม่ๆ เจอคนใหม่ๆ ทำให้เขาลืมเรื่องพ่อและพี่พิมพ์ไปได้บ้าง สักพัก ออเดย์ก็ชวนเล่นไพ่ยิปซี แต่ละคนทำท่าปฏิเสธ บลูที่โดนสายตาอ้อนวอนก็ตอบรับแบบปฏิเสธไม่ได้ เธอทำนายว่าเขาจะมีการเปลี่ยนแปลง จะได้เจอกับใครบางคนที่ทำให้เกิดความสัมพันธ์อย่างรวดเร็ว เป็นความสัมพันธ์ที่น่าหลงใหล มีแรงดึงดูดเกินต้านทาน แต่จะมีเรื่องรักสามเศร้าและการนอกใจเข้ามาด้วย สักพัก อันวาก็เดินเข้ามาในกลุ่มพร้อมกับผู้หญิงอีกคนที่ดูดีมาก อันวาหันไปถามบลูว่าได้ไพ่ดีไหม โดยที่ถามเป็นภาษาไทย เขาทักทายในกลุ่มนิดหน่อยก่อนจะออกไปข้างนอกอีกครั้ง บลูที่ตอนนี้กำลังพยายามกำจัดความรู้สึกแปลกๆ ตอนที่เห็นผู้หญิงคนนั้นเดินจับมือไปกับอันวา ผ่านมาได้หนึ่งอาทิตย์แล้ว บลูได้เข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัย ไม่ใช่สถาบันติวเหมือนที่เขาคิดเอาไว้ และได้เจอกับออเดย์เกือบทุกวัน มีได้เจอกับคนอื่นบ้าง แต่กับอันวา อาทิตย์หนึ่งจะได้เจอ สองถึงสาม ครั้ง และก็ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่ เพราะเขามักจะกลับมาตอนดึก และมักจะมาพร้อมกับสาวๆที่ไม่ค่อยซ้ำหน้า และออกไปก่อนที่บลูจะตื่น ตอนนี้บลูต้องไปพบกับคนแปลกหน้า เพราะว่า จี อาร์ เพื่อนที่คลาสชวนเขาไปเจอคนใน Tinder ด้วยความเป็นห่วงอีกฝ่ายที่เป็นผู้หญิง ถ้าจะให้ไปพบคนแปลกหน้าคนเดียวก็ดูจะอันตรายเกินไป เขาไปถึงในห้องก็พบชายสามหญิงหนึ่ง และหนึ่งในนั้นเป็นคนไทย พวกเขานั่งดื่มและพูดคุยกันสักพัก แต่บลูที่เป็นคนคอไม่แข็งก็เลยดื่มได้ไม่เยอะ และได้เจอกับอันวา แขกผู้มาใหม่ที่มาพร้อมกับผู้หญิงที่เขาเจอเมื่อคืนก่อน อันวาถามบลูว่ารู้จักพวกเขาได้ยังไง จนเขาต้องอธิบายว่ามาเป็นเพื่อนกับ จี อาร์ บลูและอันวาได้คุยกันเรื่อง Tinder อันวาบอกว่าถ้าเขาได้เจอกับบลู เขาอาจจะกด match ด้วย และบอกว่าบลูเป็นคนประเภทที่น่าคุยด้วย ประโยคกำกวมจากอีกฝ่ายทำเอาบลูใจเต้น แต่อันวาเขาเป็นคนประเภทที่ใครเห็นก็ต้องชอบ เพราะว่านอกจากหน้าตาแล้ว เขายังมีบุคลิกที่ดูเข้าถึงยากน่าค้นหา และก็เป็นคนที่ดู friendly ด้วย ตอนนี้บลูต้องขอตัวกลับตามที่ได้บอกกับ จี อาร์ ว่าเขาจะมาเป็นเพื่อน แต่ว่าจะกลับไม่ดึก บลูบอกลาทุกคนและไม่ได้คุยกับอันวาเพิ่มเติม มีแต่อันวาที่คอยมองบลูอยู่ตลอดเวลา ทำให้บลูเกิดความรู้สึกที่ควบคุมตัวเองไม่ได้ ที่บ้านพักกับที่นัดเดทอยู่ไม่ห่างกันมากจนเกินไป บลูเลือกที่จะเดินกลับ แต่ระหว่างทางได้เจอกับกลุ่มคนที่ดูไม่เป็นมิตร แต่โชคดีที่อันวาตามเขามา พวกเราพูดคุยกันเรื่องทั่วไป บลูถามถึงซิดนีย์ผู้หญิงที่มากับเขา เป็นอันวาที่บอกว่าส่งเธอขึ้นแท็กซี่ไปแล้ว บลูชมอันวาเรื่องภาษาไทยจนได้รู้ว่าเขาเป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น เขาเดินมาส่งบลูที่หน้าบ้าน ก่อนจะเมมเบอร์ของเขาเอาไว้ให้บลูก่อนที่จะขอตัวออกไปข้างนอกต่อ บลูเริ่มรู้สึกไม่แปลกใจที่อันวาจะมีคนชอบเยอะ ด้วยเสน่ห์ที่เขามีโดยไม่ต้องพยายาม บลูมาอยู่ที่นี่ได้สิบกว่าวันแล้ว พี่พีมก็ไม่คิดที่จะติดต่อเขามา ทำให้เขาคิดว่าถ้ามีใครสักคนมาแทนที่ โดยที่ไม่ต้องสนใจว่าจะเป็นเพศอะไร และตอนนี้เขาเริ่มรู้สึกใจเต้นกับอันวาขึ้นมาแล้ว บลูที่ชอบหิวตอนดึก เขาลงมาหาของกินก็เจอกับอันวาที่ดูเหนื่อยล้าแค่บลูเห็นหยดน้ำที่เกาะบนหน้าหลังจากที่อีกฝ่ายเข้าไปล้างหน้าล้างตาออกมา ก็ถึงกับต้องเบือนหน้าหนี เพราะว่าความหล่อและแรงดึงดูดที่ทำให้เขารู้สึกใจเต้นกว่าเดิม พวกเขาพูดคุยและกินเบอร์เกอร์ที่อันวาสั่งมาเผื่อ บลูรู้สึกว่าอันวากับพี่พีมเป็นคนประเภทที่สามารถดึงดูดให้คนสนใจได้ วันนี้บลูมางานปาร์ตี้ตามคำชวนของ จี อาร์ โดยลึกๆหวังว่าจะได้เจอกับอันวาที่นั่น บลูที่มองหาใครบางคนแต่ก็ไร้วี่แวว แต่สักพักอันวาก็มาพร้อมกับผู้ชายอีกคน พวกเขาลงมานั่งฝั่งตรงกันข้ามกับบลู คนที่ชื่อคิด เอาหน้าเข้าไปใกล้และคลอเคลียกับอันวา ผ่านไปสักพัก บลูเริ่มใจกล้าหันไปมองอันวา ทำให้เขาต้องรีบเบนสายตาไปทางอื่น เพราะอันวานั่งมองเขาโดยไม่มีการหลบสายตา สักพัก บลูที่เริ่มเมาเลยขอตัวออกมาข้างนอก โดยที่มีอันวาตามเขามาด้วย และบอกว่าจะไปส่ง ทำให้บลูถามถึงคิด คนที่มากับเขา แต่เป็นอันวาที่บอกว่าจะไปส่ง จนบลูได้พูดทำนองที่ว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้ เพราะว่าคบคนไม่ซ้ำหน้า แต่เป็นอันวาที่บอกว่าเขาไม่ใช่คนเจ้าชู้ แต่เป็นการคบกันแบบไม่ผูกมัด อันวาเข้าไปบอกคิด แต่อีกฝ่ายดูเหมือนจะอิดออด จนอันวายื่นข้อเสนอทำให้คิดพอใจ และยอมปล่อยให้อันวาไปส่งบลูที่บ้าน ระหว่างทางพวกเขายังคุยเรื่องความเจ้าชู้ของอีกฝ่าย จนบลูที่บอกไม่ได้อยากรู้เรื่องราวของเขาขนาดนั้น และเป็นอันวาที่บอกว่าอย่าให้เขาได้ยินว่าถามเรื่องนี้อีก เพราะจะคิดว่าบลูก็อยากจะคบกับเขาเหมือนกัน แวบหนึ่งบลูก็แอบคิดว่าถ้าได้เป็นคนพิเศษของอันวาแบบคิดกับซิดนีย์เขาจะรู้สึกยังไง บลูเพิ่งได้แลก ไอ จี กับแจสเปอร์หลังจากที่เจ้าตัวมาอวดรูปให้ดู จนแจสเปอร์ได้ถามว่าบลูได้เล่น ไอ จี บ้างหรือเปล่า บลูบอกว่าเขาถ่ายรูปไม่เก่ง จนได้มาเห็นรูปใน ไอ จี ของซิดนีย์ จนต้องออกปากชมว่ารูปถ่ายของเธอสวยมาก แจสเปอร์บอกว่านี่เป็นฝีมือการถ่ายรูปของอันวา สักพักคนที่เพิ่งถูกพูดถึงก็เดินขึ้นมา แจสเปอร์บอกอันวาให้ชวนบลูออกไปเที่ยวข้างนอกบ้าง วันนี้อันวาแต่งตัวดูดีเหมือนเคย จนบลูออกปากชม อันวาได้ชวนบลูมา mix and match เสื้อผ้าที่ห้องของเขา ในห้องของอันวามีตู้เสื้อผ้าที่ใหญ่มาก อันวาหยิบกางเกงมาโอบทาบรอบคอของคนตรงหน้า เขาบอกว่านี่เป็นวิธีการวัดรอบเอว ทำเอาบลูที่ตื่นเต้นจนยืนตัวแข็ง แถมตอนที่จะเปลี่ยนเสื้อ อันวาบอกว่าจะไปรอข้างนอกแต่เป็นบลูที่บอกว่าไม่เป็นไร เพราะว่าพวกเราเป็นผู้ชายด้วยกัน จนบลูได้สไตล์การแต่งตัวใหม่ อันวาที่ยืนซ้อนหลังมองบลูผ่านกระจก เขากระซิบแผ่วเบาข้างหู บอกว่าบลูแต่งแบบนี้น่ารักดี ทำให้บลูถึงกับต้องเบนสายตาก้มหน้ามองพื้น รู้สึกว่าหัวใจเริ่มทำงานหนัก บลูบอกว่าชอบการแต่งตัวที่อันวาช่วยออกแบบให้เขา และขอลองให้เขาไปเป็นเพื่อนช่วยเลือกเสื้อผ้าในคราวหน้า อยู่ดีๆก็ทำให้บลูนึกถึงพี่พิมพ์ขึ้นมาเขาขอให้อันวาช่วยถ่ายรูปให้เขา และบอกว่าจะเอาไปอวดแฟน ทำให้มีแวบหนึ่งที่บลูรู้สึกได้ว่าอันวาดูหงุดหงิด ระหว่างที่ถ่ายรูป อันวาก็ถามเรื่องแฟนของบลู บลูก็เล่าและพูดคุยให้ฟังปกติ และดูเหมือนว่าอันวาจะไม่ได้ดูหงุดหงิดเหมือนเมื่อกี้ ไม่แน่ เขาอาจจะเป็นฝ่ายคิดไปเองก็ได้ บลูชอบรูปที่อันวาถ่ายมาก เขาที่ฟอลเพื่อนๆในบ้าน และก็ตัดสินใจสักพัก ก่อนที่จะกดฟอลอันวาไปอันวามาเคาะประตูที่ห้องบลูแต่เช้า มาชวนเขาไปเลือกเสื้อผ้าตามที่บลูได้เคยขอร้องเอาไว้ บลูไปรออันวาที่มหาวิทยาลัยตามนัดหมาย เขาส่งข้อความไปหาอันวาว่ามาถึงแล้ว แต่เป็นอันวาที่โทรกลับมาเพราะว่าเขาอ่านภาษาไทยไม่ได้ เขาบอกให้บลูไปนั่งรออยู่ข้างตึก พวกเขาเดินเลือกเสื้อผ้ากันสักพัก จนบลูที่สังเกตได้ว่าอันวาดูเหนื่อยล้า จนเขาต้องออกปากขอโทษ พอเข้ามาที่บ้านก็พบกับคิดที่นั่งรออันวาอยู่ อาการเหนื่อยล้าของอันวาชัดจนคิดก็ยังทัก บลูรู้สึกกระอักกระอ่วนและรีบแยกตัวออกมาแล้วก็รีบขึ้นห้องไป แต่ในหัวของเขาตอนนี้หยุดคิดเรื่องของพวกเขาไม่ได้ สักพักพี่พิมพ์ก็โทรมา บลูได้เล่าให้ฟังว่าเขาออกไปซื้อเสื้อผ้ามาใหม่ เป็นสไตล์เดียวกับที่ถ่ายลง ไอ จี อีกฝ่ายบอกให้ถ่ายรูปลงบ่อยๆ สักพักพี่พิมพ์ก็ตัดบทเหมือนจะรีบวางสาย บลูที่กำลังจะวางสายก็ได้ยินบทสนทนาของพี่พิมพ์กับผู้หญิงอีกคนที่ชวนให้เขาไปอาบน้ำด้วยกัน เป็นพี่พิมพ์ที่บอกว่าติดสายคุยกับรุ่นน้องที่คณะ บลูวางสายไปพร้อมกับความรู้สึกที่ผิดหวังและเสียใจ ถึงแม้จะได้ยินจากหูของตัวเอง แต่ก็ไม่อยากจะเชื่อว่ามันคือความจริง ทั้งวันบลูหยุดคิดเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้ เขาลงไปซุปเปอร์ใกล้ๆซื้อของหิ้วกลับมาเต็มสองมือ เข้ามาที่บ้านก็เจอกับอันวา บลูบอกว่าซื้อของมาเผื่อเขา และเป็นอีกฝ่ายที่สังเกตได้ถึงความผิดปกติ บลูที่พยายามหลบสายตา และเป็นอีกฝ่ายที่ชวนให้เขานั่งด้วยกัน ในหัวของบลูตอนนี้มีแต่เรื่องของพี่พิมพ์ที่นอกใจเขา บลูหันไปขอดื่มกับอันวา เขาดูชั่งใจอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะส่งแก้วที่มีแอลกอฮอล์อยู่ข้างในให้เขา อันวาถามว่ามีอะไรจะเล่าให้เขาฟังไหม บลูส่ายหน้าแทนคำตอบ อีกฝ่ายก็ไม่ได้เซ้าซี้ถามอะไรอีก อันวาเริ่มเบรกคนตรงหน้า บอกว่าเขาควรจะพอแค่นี้ ถ้าไม่อยากจะจบคืนนี้ด้วยการอ้วกออกมา และถ้าไม่ไหวอยากจะอ้วกก็ให้บอกเขาได้ ทำให้บลูเริ่มรู้สึกเหมือนถูกดึงดูดจากคนตรงหน้า เพราะว่าการ take care ของเขา อันวาที่บอกว่าอยากรู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ และบอกให้เขาไปพักผ่อนได้แล้ว แต่บลูก็ส่ายหน้าปฏิเสธ และอันวาก็ยังคงนั่งเป็นเพื่อนเขา โดยที่บลูไม่ได้บอกให้อันวาไป แต่บลูก็ส่ายหน้าปฏิเสธ และเป็นอันวาที่ยังคงนั่งอยู่เป็นเพื่อนเขา โดยที่บลูก็ไม่ได้ออกปากให้อันวาไป เขาอยากจะใช้เวลาตรงนี้กับอันวาให้นานที่สุด และเป็นบลูที่สังเกตว่าอีกฝ่ายก็จ้องมองเขามาเช่นเดียวกัน อันวาเดินตามมาส่งบลูที่ห้องและบอกทิ้งท้ายว่า ถ้ารู้สึกไม่โอเค ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ลงมาเคาะที่ห้องเขาได้ วันนี้บลูตัดสินใจที่จะโดดเรียน เขาลงมาก็เจอกับออเดย์ที่นั่งอยู่ห้องนั่งเล่น เธอถามอาการของบลูเพราะรู้จักอันวาว่าเมื่อคืนพวกเขานั่งดื่มกัน และได้รู้ว่าอันวาได้ออกไปข้างนอกแล้ว ออเดย์ชวนบลูไปงานปาร์ตี้ที่บ้านเพื่อน มีแจสเปอร์ เฮเซล และอันวาก็ไปด้วย พวกเขาพูดคุยกันเรื่องที่มหาลัย เอกที่พวกเขาเรียน และได้รู้ว่าแม่ของอันวาเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ จึงทำให้พวกเขาได้เช่าบ้านในราคาที่ถูก สักพักอันวาก็เข้ามาในบ้านพร้อมกับของพลุงพลัง เขาหันมามองบลูเหมือนจะเช็คอะไรบางอย่างก่อนขึ้นไป บลูที่รู้สึกว่าต้องพูดอะไรสักอย่าง เขาตัดสินใจที่เดินขึ้นไปหาอันวา แต่ยังไม่ทันได้เคาะห้อง อีกฝ่ายก็เปิดประตูออกมาพอดี เขาสอบถามอาการ และก็ถามว่าบลูโอเคไหม บลูตัดสินใจได้เล่าเรื่องว่าเขาทะเลาะกับแฟน โดยใช้คำว่าเธอ เหมือนจงใจให้อีกฝ่ายคิดว่าแฟนของเขาเป็นผู้หญิง อันวานั่งฟังเรื่องของบลูโดยไม่ได้ขัด จนเขาได้ออกความเห็นว่าที่จริงแล้ว บลูก็แค่กลัวความล้มเหลว ไม่อยากให้ความสัมพันธ์จบลง ทำเอาบลูชะงักเมื่อได้ฟัง และบอกว่าเขาไม่ได้อยากเป็นคนบอกเลิก อันวาถามถึงความสุขของเขา จนอีกฝ่ายที่เริ่มทนไม่ไหว เขากำชายเสื้อของอันวาแน่น อันวาลูบหลังปลอบใจเขา และบอกว่าถ้าอยากร้องก็ร้องออกมา มันเหมือนเป็นคำพูดที่อนุญาตที่ทำให้น้ำตาของเขาไหลออกมา งานปาร์ตี้มาถึงไวกว่าที่คิด พอเข้าไปในงาน บลูได้เจอกับแจสเปอร์ เขาเป็นเหมือนศูนย์กลางของงานปาร์ตี้ที่ทุกคนต่างสนุกสนานไปกับการ entertain ของเขา บลูที่เข้ามาหยิบน้ำที่ห้องครัวก็ได้ยินเสียงคนพูดถึงอันวา เรื่องความสัมพันธ์ของเขากับคิด บลูที่กำลังจะเอื้อมไปหยิบแก้วที่อยู่บนชั้นวาง อาจด้วยเพราะความมึนเมาเล็กน้อย โชคดีที่มีมือของอันวามาช่วยพยุงไม่ให้เขาหงายหลังไป จนโดนอีกคนแซวว่าเขาเมา อันวาได้ถามบลูสำหรับเรื่องวันนั้นว่าโอเคหรือยัง เขาบอกว่าอย่าเสียน้ำตาให้เธออีกเลย แต่เป็นบลูที่บอกว่าอยากจะรู้เหมือนกันว่าเขาจะแคร์ไหมถ้ารู้ว่าเขาร้องไห้ บลูที่ลืมตัวใช้สรรพนามแทนว่าเขาทำให้อีกฝ่ายรู้ทันทีว่าแฟนของบลูน่าจะเป็นผู้ชาย บลูถามความเห็นจากอีกฝ่ายว่าเขาควรจะทำยังไงต่อไป อันวาบอกว่าเขาควรจะหาใครสักคนที่ดูแลเขาได้ดีกว่านี้ สักพักก็มีหญิงสาวเข้ามาทักอันวาพร้อมกับเข้ามาจูบทักทายเขา แต่เป็นอันวาที่ดูจะไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ และบลูตอนนี้ที่เริ่มรู้สึกหงุดหงิดปาร์ตี้ตอนนี้ได้เลิกแล้ว แต่เจสเปอร์ก็เมาเกินกว่าจะขับรถกลับ เลยจะขอนอนค้างที่นี่ และเฮเซลต้องขับรถไปส่งเพื่อนๆ กว่าจะวนมารับบลูก็น่าจะใช้เวลานานพอสมควร เป็นอันวาที่บอกว่าเขาจะไปส่งบลูที่บ้านเอง อันวาขับรถไปส่งแอชลีย์ก่อน โดยที่เธอยังอิดออดจะให้เขาเข้าไปในบ้านด้วย อันวาได้เข้าไปส่งเธอในบ้านก่อนจะกลับเข้ามาในรถ แล้วก็เรียกบลูให้มานั่งข้างหน้า พวกเขานั่งเงียบกันอยู่สักพัก จนอันวาที่ชวนคุยเรื่องแฟนของบลู และบอกว่าให้ใช้สรรพนามว่าเขาก็ได้ ถ้าบลูต้องการ บลูพูดเกี่ยวกับความกังวลในความสัมพันธ์ เรื่องการนอกใจ เป็นอันวาที่บอกว่าคนที่พูดก่อนไม่ใช่เป็นคนทำลายความสัมพันธ์ บลูได้ถามอันวาว่าการมีความสัมพันธ์กับคนหลายๆคนทำให้รู้สึกดี โดยที่ไม่รู้สึกผิดเลยหรอ อันวาบอกว่าเขาตอบไม่ได้ว่าทำไมอีกฝ่ายถึงทำแบบนั้น เพราะว่าเขาไม่ได้นอกใจใคร ส่วนเรื่องการมีเซ็กกับคนหลายคน ถ้าอยากรู้ว่ารู้สึกยังไงก็ให้เขาลองทำดู แต่บลูที่ไม่เข้าใจในคำถามทำให้อีกฝ่ายถึงกับถอนหายใจออกมา และเป็นอันวาที่บอกให้ลืมเรื่องนั้นไปซะและอันวาก็ดูเหมือนว่าจะหงุดหงิดเขาขับรถมาด้วยความเร็วจนบลูที่นั่งมาด้วยนั่งตัวเกร็งอันวาไม่ได้ลงมาจากรถและบอกว่าจะไปดื่มและนอนค้างที่อื่นต่อหลังจากนั้นหนึ่งอาทิตย์บลูกับอันวาแทบจะไม่ได้คุยกันแต่อันวาก็ยิ้มให้บลูทุกครั้งเวลาที่ได้เจอกันทำให้บลูคิดว่าเขาอาจจะคิดมากเกินไปที่อีกฝ่ายโกรธเขาระหว่างนั้นพี่พีมก็ยังโทรมาหาบลูอยู่เรื่อยๆบลูไม่ได้เล่าเรื่องที่อีกฝ่ายนอกใจแต่เป็นอีกฝ่ายที่หาว่าเขางี่เง่าก่อนจะวางสายไประหว่างนั้นเฮเซลขึ้นมาได้ยินเสียงเขาคุยโทรศัพท์ถึงจะฟังไม่ออกแต่ก็พอดูรู้ว่าบลูไม่ค่อยโอเคบลูนั่งคุยกับเฮเซลสักพักและได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้เธอฟังและเป็นบลูที่ได้พูดถึงคนที่เดทกับอันวาเป็นเฮเซลที่บอกว่าเคสของอันวาไม่เหมือนกับพีมเพราะว่าอันวาไม่ได้คบกับใครและบางคนที่เข้ามาก็ไม่ได้อยากจะได้อันวาเป็นแฟนมันเป็นความสัมพันธ์ที่ตกลงกันว่าจะไปได้มากแค่ไหนไม่มีการผูกมัดและอันวาก็เป็นคนที่ดูแลคนรอบข้างได้ดีมากทำให้บลูเริ่มรู้สึกผิดที่พูดว่าเขาเป็นคนประเภทเดียวกับพี่พีมบลูเฝ้าคิดถึงประโยคแปลกๆที่อันวาได้พูดกับเขาว่าถ้าเป็นอันวาก็คงไม่แย่มันอาจจะโอเคก็ได้บลูได้พบกับอันวาเขาที่เข้าไปทักก่อนและขอคุยด้วยบลูบอกขอโทษกับเรื่องที่เคยพูดไม่ดีด้วยคราวก่อนเป็นอันวาที่บอกว่าเขาไม่ได้โกรธและถามว่าทำไมบลูถึงคิดแบบนั้นเขาบอกว่าอันวาดูเย็นชาเวลาเจอกันและเป็นอันวาก็บอกว่าเขารู้สึกผิดที่ได้พูดแบบนั้นกับบลูไปจนพวกเขาตัดสินใจที่จะไม่เมินใส่กันอีกแล้วอันวาพาร์ท แม่ของเขาได้บอกว่าจะมีลูกชายเพื่อนสนิทของแม่มาขอใช้ห้องที่บ้านด้วยเขาจะมาเรียนภาษาในช่วงซัมเมอร์เพราะว่าแม่ของเขาเป็นห่วงและบอกว่าเป็นคนที่เขาเคยเจอเมื่อตอนเด็กในความทรงจำของอันวาเด็กคนนั้นเป็นคนขี้กลัวและการที่จะให้เด็กคนนั้นมาอยู่กับเขาก็เท่ากับว่าต้องให้เขาช่วยดูแลหรือเปล่าแต่ตามจริงขนาดอยู่ถึงมหาลัยแล้วน่าจะดูแลตัวเองได้จะยังไงก็ตามขอแค่อย่าเป็นคนแปลกๆก็พอแม่ได้ให้เขาถ่ายรูปที่ห้องมาเป็นพิธีทำให้เหมือนว่าลงประกาศหาผู้เช่าแม่บอกว่าจะเอาไปให้เจ้าตัวดูจะได้ไม่เหมือนรู้สึกโดนจับตาผ่านไปหลายวันเขาได้ยินเสียงเพลงดังมาจากห้องของจอแดนอันวาไม่ได้สนใจจนลืมเรื่องเด็กคนนั้นไปแล้วและได้ฝากแจสเปอร์เอาไว้ไว้ช่วยดูแลทำให้เขานึกถึงเรื่องเมื่อก่อนเด็กตัวเล็กๆขาวๆที่ถามอะไรก็ไม่ตอบจนเขาพูดภาษาไทยด้วยก็โดนอีกฝ่ายบ่นว่าพูดไทยได้แล้วทำไมไม่พูดตั้งแต่แรกเขาที่นึกขึ้นได้ว่าควรจะไปเก็บของของจอแดนมาเก็บไว้ที่ห้องก่อนที่เจ้าของห้องที่มาใหม่อาจจะเอาไปทิ้งเขาถือวิสาสะเปิดประตูเข้าไปเพราะว่ายืนเคาะประตูและไม่มีคนตอบมันดูเหมือนเสียมารยาทแต่เขาไม่รู้จะทำยังไง เขาได้ยินเสียงน้ำจากในห้องน้ำและเสียงเพลงที่ดังแทบจะกลบเสียงทุกอย่าง เขารีบตรงไปที่โต๊ะ เปิดลิ้นชักแล้วก็หยิบของที่ต้องการออกมา ก่อนที่สายตาจะไปเห็นพาสปอร์ต ด้วยความอยากรู้และหยิบมันขึ้นมาดู พร้อมกับเสียงที่ดังขึ้นด้านหลังของเขา พอหันไปมองก็พบกับคนที่หน้าไม่ค่อยเหมือนกับในพาสปอร์ต แต่ว่าดูดีกว่าที่เขาคิดเอาไว้ เขาคนนี้ก็เหมือนกับเด็กที่ตัวขาวเหมือนก้อนเต้าหู้คนนั้น เขาแก้ตัวบอกว่าคิดว่าเป็นเพื่อนที่เคยพักอยู่ห้องนี้กลับมา เพราะว่าชอบเปิดเพลงเสียงดังเหมือนกัน เขาแกล้งทักอีกฝ่ายเป็นภาษาไทย อีกฝ่ายดูจะตื่นเต้น ทำให้ภาพวันวานสมัยเด็กซ้อนทับขึ้นมา แต่เขาดูไม่ได้น่ารำคาญเหมือนตอนนั้น ถ้าเป็นคนตรงหน้าตอนนี้ ถ้าต้องอยู่ด้วยกันอีกหลายเดือนก็คงไม่แย่ วันที่บลูเมา เพราะเพื่อนที่มากับเขาคอยเติมเบียร์ให้ไม่ขาด บลูเริ่มเอนตัวไปมา เขาเสนอตัวไปส่ง เพราะยังไงเขาก็มีหน้าที่ต้องดูแลอีกฝ่ายอยู่แล้ว เขาแปลกใจที่บลูถามถึงคิด แทนที่จะห่วงตัวเอง คุณน่ะ เป็นพวก player หรอ เป็นคำถามที่ทำให้เขาไม่ทันตั้งตัว เขาเริ่มรู้สึกไม่อยากให้อีกฝ่ายมองเขาแบบนั้น เขาที่เริ่มสนุกเลยแกล้งถามว่าคำว่าเจ้าชู้สำหรับบลูคืออะไร เดทกับอีกคน จับมืออีกคน มาหอมแก้มอีกคน นั่นคือคำตอบของบลู เขารู้สึกว่าอีกฝ่ายต้องสนใจเขาไม่มากก็น้อย ท่าทางที่บลูแสดงออกมาชัดเจนมาก หน้าตาที่ดูน่ารัก ทั้งๆที่บลูไม่ใช่ในแบบที่เขาจะชอบ แต่เหมือนมีอะไรสักอย่างที่ทำให้เขาสนใจ ยิ่งท่าทางของอีกฝ่ายตอนนี้ มันน่ารักจนเขาต้องปัดความคิดบางอย่างออกจากหัว เพราะอีกฝ่ายเขาก็เป็นลูกชายของเพื่อนแม่เขาไปส่งคิดที่บ้านก่อนจะใช้คำพูดหวานล้อม จนอีกฝ่ายยอมปล่อยให้เขากลับบ้านไปกับบลู บลูดูเริ่มจะเดินเซ แต่อีกฝ่ายบอกว่าเขายังไหว ถ้าคุณล้มแล้วขาแพลง ต้องโดนอุ้ม เดินดีๆ และหยุดดื้อ คำพูดพวกนี้จะไม่ออกจากปากของเขาเลยถ้าเป็นแจสเปอร์หรือคนอื่น เขารู้สึกว่าตัวเขาได้ดูแลบลูแตกต่างจากคนอื่น จนบลูที่บอกว่าเขาเจ้าชู้ หลังจากได้ฟังประโยคนั้นเขาที่บอกว่าเขาไม่ได้ play ใคร แต่ถ้าอยากรู้ ถ้าหายส่างเมาเมื่อไหร่เขาจะอธิบายให้ฟัง เป็นบลูที่รีบบอกว่าเขาไม่ได้อยากรู้ขนาดนั้น บลูทำให้เขาสนใจว่าจริงๆแล้ว เขาเป็นคนแบบไหนกันแน่ จนเขาเริ่มมีความคิดอยากจะตามใจตัวเอง ไม่สนแล้ว ลูกเพื่อนแม่ก็ช่าง ตอนที่รู้ว่าบลูมีแฟนแล้ว เขาที่เริ่มหงุดหงิดเพราะคิดว่าต้องหยุดดูแลอีกฝ่ายเหมือนที่เคยทำมา แม้จะทำโดยไม่ได้คาดหวังอะไร แค่มีพิเศษกว่าคนอื่นนิดหน่อย และเขาไม่อยากจะไปยุ่งกับคนที่มีแฟนแล้ว เพราะว่ามันมีความยุ่งยากและปัญหาต่างๆจะตามมา เขาตัดสินใจเว้นระยะห่างออกมา แต่ว่าเขาต้องพาบลูไปเลือกเสื้อผ้า เพราะว่าได้สัญญากันเอาไว้แล้ว บลูมายืนที่หน้าประตู พร้อมสีหน้าที่ดูเหมือนจะร้องไห้ได้ตลอดเวลา เขาชวนให้นั่งคุยกัน แต่ปกติเขาไม่ใช่คนที่จะมารับฟังเรื่องราวของใคร บลูที่ไม่ได้เล่าเรื่องออกมาแถมยังนั่งมอมเหล้าตัวเอง แต่ก่อนจะแยกกัน เขาเลยบอกว่าถ้าไม่โอเคก็ให้มาหาที่ห้องได้ หลังจากที่เขาได้รู้เรื่องว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับบลูบ้าง ทำให้เขารู้สึกหัวเสีย เพราะไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการนอกใจ ไม่ใช่เขาไม่เคยคบกับคนที่มีแฟนแล้ว เพราะว่าเขาคบกันก็แค่เรื่องเซ็กยิ่งทำให้คนแบบเขาดูแย่กันไปใหญ่ บลูถามเกี่ยวกับความรู้สึกผิดของคนที่ชอบนอกใจ การมีเซ็กกับใครหลายๆคน เลยดูเหมือนว่าเขาเป็นคนประเภทเดียวกัน เขาเลยเสนอให้อีกฝ่ายลองทำดูบ้าง ทำให้อีกฝ่ายถึงกับเหวอ นั่นทำให้รู้ว่าบลูไม่ใช่คนประเภทที่เขาจะเข้าไปยุ่งด้วย เขาดูอ่อนต่อโลกเกินไป สุดท้ายคงจะจบไม่สวย ทำเอาเขารู้สึกผิด จนบอกให้อีกฝ่ายลืมมันไปซะ เขาพยายามทำตัวเองไม่ให้ว่าง เหมือนกำลังจะตัดใจจากอะไรสักอย่างบลูเป็นฝ่ายเดินมาหาเขา และบอกขอโทษเรื่องที่พูดไม่ดีใส่เขา และบอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะว่าเขา และกลัวว่าเขาจะโกรธ การกระทำแบบนี้ทำให้หัวใจของเขากระตุกวูบ บลูบอกว่าที่คิดว่าเขาโกรธ ก็เพราะว่าเขาดูเย็นชา จนเขาต้องออกปากไปว่าเขาก็รู้สึกผิดเหมือนกัน ที่ถามเรื่องแบบนั้นออกไป และจบที่พวกเราจะไม่เมินใส่กันอีก แต่เขาตอนนี้เริ่มจะทนกับความน่ารักของคนตัวเล็กไม่ไหว แจสเปอร์ดูออกว่าบลูมีเรื่องไม่สบายใจ และบอกว่าเขากับบลูเริ่มดูเข้ากันได้ เพราะก่อนเจอกันเขาเคยเปรยว่าไม่อยากจะดูแลใคร แต่ตอนนี้มันก็ไม่แย่ เป็นแจสเปอร์ที่บอกว่าอีกฝ่ายดูเป็นคนซื่อๆไร้เดียงสา ใช่ ไร้เดียงสา แต่อีกหน่อยจะไม่ได้ไร้เดียงสาแบบนี้อีกแล้ว ไม่ปล่อยให้ใสแบบนี้ไปตลอดหรอกก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการสปอยนิยายวายเขาชื่ออันวาสำหรับเรื่องนี้จะบอกว่า เอ็น ซี และภาษาเขียนคือดีงามมาก แต่คิดว่าหลายๆคนคงได้จับจองเป็นเจ้าของหนังสือกันบ้างแล้ว แต่สำหรับใครที่อยากรู้เรื่องราวฉบับเต็มแบบได้อรรถรสก็ไปติดตามได้ในแบบรูปเล่มและ E-book จะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ หากเพื่อนๆถูกใจรบกวนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ดีใจที่ได้อยู่เป็นเพื่อนกัน สวัสดีค่ะ